อีก28 กิโลครับ จังหวัดพัทลุง ก็จะถึงแยกเขายายสน สามแยกที่จะเลี้ยวขวาไปเขายายสนข้างหน้า รถเยอะ มันเป็นเส้นหลักนะเส้นนี้เป็นเส้นหลัก มาจากสามชายแดนใต้มีปัตตานียะลานราธิวาส แล้วก็มีสตูลก็สามารถออกมาทางนี้ได้ เปรี้ยวตรงนี้ อันนี้มืดฝนนิดนึง บรรยากาศเลยออกมาแบบมืดๆ เอ้า ไม่ได้ก่อ สลับ
นะ
สลับ
ทำให้
ลองดู หวาน หวานหอม ก็รสชาติตลาดก็เหมือน ของหมักของดองนิดๆคิดว่าไหม
กลิ่นมันใช่ไหม
ฮะ
กลิ่นเป็นรสชาติใช่ไหม
แม่น ก็ไม่เอาซื้อกล้องติดที่หมวกนะ ซื้อกล้องติดที่หมวก ก็ไปไหนก็ได้นะครับ ติดกล้องบันทึกภาพไว้แล้วลง YouTube ทำเป็นคลิปทัวร์ เดี๋ยวว่าจะซื้อสักคัน เนี่ยรถไม้ยาง ไม้ เขาตัดไม้ ขนไม้ เลี้ยวขวาครับ ไปบ่อน้ำร้อนแก่งหูแร่ครับ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอกงหรานะครับ ตรงนี้ก็คือสี่แยกที่จะเลี้ยวไปอำเภอเขาชัยสนนะฮะ บ่อน้ำร้อนธารน้ำเย็น เลี้ยวขวาข้างหน้าครับ หรือแยกเข้าเขาชัยสนก็ประมาณ 7 กิโลครับ เข้าไปข้างในอะ เลี้ยวซ้ายอำเภอกงหรา เลี้ยวขวาอำเภอเขาชัยสน ตรงไปจังหวัดพัทลุงครับ นี่ป้ายบอก นี่ป้ายบอก โอเคครับ ผมตัดคลิปก่อน